พี่น้อง <laughs> เป็นเสืองอยู่กับพี่น้องว่าดอกไงครับแต่ โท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 
งามงามงาม
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้อง มาหมองเก่าครับพี่น้อง ไปใส่กับบ่หมานขึ้นนี่ครับ <laughs> บ่ผมบ่มุมหนีหรอกครับ <laughs> ไปป่าใดกับบ่หมานคือป่านี่ครับพี่น้องอำเภอคำเขื่อนแก้วเด้อครับพี่น้อง มายามใดกับบ่ผิดหวังจักเถื่อครับพี่น้อง ก็ได้ว่าแถวนี้บดเด้อ นะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งนั่นกันในคลิปนะครับเด้อหมานบ่หมานจังได๋กันนะครับไปครับพี่น้องติดตามนำกันครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง สำหรับแรงนี่ครับพี่น้อง พากันมายามมาแรงเด้อครับ แดดกำลังอ่อนๆครับ มากับ เม็ดปีกกับ แต่เพียงสายเลาะนะครับ กระเบาเติงครับ สี่คน ครับ ไปพี่น้องชมกันในคลิปครับ
ปิดไว้ดอกน้อยปิดไว้ปิดไว้ดอกน้อย
นี่นี่ น้องพี่ไรบอกบอก อืดพี่น้อง <laughs> อ๋อพิสูจน์มันกันไหนมันเห็ดไข่อย่าง
เห็ดไข่ขาว
คันเห็ดไข่ขาวคือคือมาอยู่พื้นจังซี่เนาะปกติมันอยู่โพ้นได้เนาะ
อืม
เป็นไง เห็ดไข่ขาวบ่
ว่าเห็ดไข่เอาดมมึงดู
แต่กันนะพี่น้องเดี๋ยวผมดมมันกัน โอเคครับเห็ดไข่ครับ ดมมันแล้ว โอ้โห อันนี้ก็บานเปิ่งเสิงเหมือนกันนะครับพี่น้อง โครงการคนละเครื่องอยู่ด้วยครับ <laughs> อืมพี่น้อง ขอปลาเห็ดไข่เลยเด้อครับ หนึ่งดอกแล้วครับปุ๊บ
ไปเอาหุ่น
คุณครับดอกหนึ่งครับ พี่ อุ๊ยเดี๋ยวครับปลาปลาปลา นี่ครับ เบลเลอร์เลย ครับ
เดี๋ยวสิตัดเองดอกค่ะ
ไปครับพี่น้องชมต่อครับ ครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ พอตะบอดดอกบานเนาะ ย่ำมาแรงกับพอดอกบานครับ
ดอกบานล่ะเดี๋ยวหาเติงดังไฟปิ้ง
ปกติเขาจะพอตะดอกตุ่มนะครับ
โอ้ยแล้วก็ หนึ่งดอก
พอเห็ดกอแล้วครับพี่น้อง เห็ดกอหลายดอกด้วยนะครับ พี่ครับพี่น้อง เบิ้ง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 นี่ หนึ่งสองดอกแล้วครับ เอา สามดอกครับ
หนึ่งดอกหนึ่ง
เสร็จนะ
อืม
อ๋อดอกน้อยมัน สี่ดอกครับ
คุณดอกหนึ่งอยู่ฝั่งทางคุณ
ดอกหนึ่งฟังทั้งพุ่น ครับ
ดอกหนึ่งของน้องคนเคลียร์แล้วแม่เนาะ
<laughs> ใบไม้ปิดครับ
พี่พี่ดอกสองดอกนี่
หาดอกแล้ว
เอาดอกนี้กัน
ดอกนั้นก่อนครับหกดอก
เอาดอกนั้นเลย
โอ้ดอกนี้คือสิบ่ได้
เอาไปก็ว่าเป็นเชื้อ
เอาเป็นเชือกซะ
เจ็ดเจ็ดดอกอยู่แปดดอกกับดอกเป็นเชื้อ
เจ็ดดอกครับ ครับ นี่เด้ครับพี่น้องดอกนี้ <laughs> ผมผมเหยียบแล้วตอนนี้ <laughs> ผมเหยียบแบนเลยครับ เหยียบข้างนึงแต่ว่าก็พอได้อยู่ เชิญ
ที่แต่ว่าเฮ็ดก็แดงเฮ็ดแดงยังบ่อนเจ้าบ่อ่านสิ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดกอ
แล้วเฮ็ด เฮ็ดแดงยังบ่จ้าค่ะ
ครับดอกนึง โอ้ยอันนี้คือสิบ่ได้หรอกครับเน่าแล้ว
บ่ได้ก็บอกว่าเป็นเชื้อ
อืม เอ้ย พี่น้องอึดอึดอึดจำบืดจำบืดจำบืดนี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ก็ครับ เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง
เหมือนกันเด้อค่ะเห็ดกอแดงกับเห็ดไข่
ก่อเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ดอกงามๆครับพี่น้อง อืมพี่น้อง เห็ดกอดอกนี่แหมพี่น้องเลย งามเลยครับบ่ท่านเบี้ยวท่านเบียดเลย นี่ดอกนึงครับพี่น้องอยู่ใกล้กัน
ดอกนี้
แถวนี่สิขึ้นเห็ดกอนะครับ โซนป่าตรงนี้ โอ้โหพี่น้อง
นี่
อืด พุ่นครับพุ่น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 
นี่นี่นี่
พุ่น
นี่
อือ
กำลังขึ้นมา
พุ่นไม่ปีกกระพอพุ่น เอาเอาบานนี่เอา
นี่ดอกนึงเอาดอกพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่น้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนใกล้ๆนี่
เอา
มันมันจังอย่ามันเหยียบ ครับดอกนี้ก่อนครับ โอ้ยพี่น้องอย่างใหญ่เลยครับ สมบูรณ์แบบสามแล้ว อืด นี่ครับ สี่ สี่ดอก นะพี่สองดอกนั่น
เออ
เออไม่น่าเห็นบ่เหยียบไม้ใส่แล้วครับ
ใบไม้ใส่แล้ว
โอ้ย ดอกแตกเลย
ดอกเลยพี่น้อง ดอกงามเลย
สี่ห้าหก ห้าหก พี่พี่น้องข้างหลังผมพี่ เจ็ดครับ บ่เคยเห็นเห็ดกองามปานนี้จักเทื่อครับ แปดดอกครับพี่น้อง เออสุดยอดเลยแปดดอกครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหลังแหล่
แม่นบอกมันคือสีแดง
อืมในในตระกูลเห็ดกอเขาเรียกว่าเห็ดหลังแหล่
เห็ดหลังแหล่มันคือสีอันนี้คือคล้ายๆเห็ดกอ
อืม อืม
อืม
เห็ดหลังแหล่
ครับแปดดอกครับ เปิดแล้วครับ เฮ้ยพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้ว สองดอกนะครับพี่น้องมันก็ดอกใหญ่ๆ พี่ มันมีหมานเห็ดกอครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ อืม สวยๆเลยเอา คุณเป็นปิกเป็นผู้ตัดขาครับ เป็นผู้ประหารชีวิต พี่น้องพี่น้ามึงเลย
เปรียบเทียบกัน
อ่าเห็ดกอก็เห็ดหลังแหล่ครับ
ก็ได้
ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้ย หมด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  หมดเจาะหมดเจาะ นี่ดอกนึงพี่น้อง สวยๆ โอเคครับเอาดอกนี้ ครับพี่น้อง งามๆเลยครับ โอ้ สวยๆเลยมัน พี่น้องเลย หลายครับปลาเห็ด ตั้งแหล่เห็ดกอออกแถวนี้แหละครับ ไปครับพี่น้องชมต่อครับ อาดพี่น้อง ขึ้นน้ำกันเลยครับ โอ้ยฝาเฟียดกันได้นี่
งามงาม
เอ้ยจะเป็นงามครับพี่น้อง
เพิ่งเห็นเห็ดไข่ปลานี่ละงามเพราะว่าปกตินี่เขาจะขึ้นล่าเห็ดไข่ไปเพราะว่าเขาชุ่มชื้นครับ
อืม ครับ
ปลาชื้นครับ
จุ่มนึงครับพี่น้อง ขึ้นล่าครับพี่น้องเอ้ย เห็ดปลาเก้าเลยนะครับมันยังมีล่าอยู่ครับ ปล่อยอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย อ่านเปิงเซ็งเลยครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยบาทนี้เมื่อเบิ่งเห็ดไข่ใหญ่ซอยภูขาเด้อบาทนี้ ทั้งใหญ่ทั้งงามครับพี่น้องเอ้ยบาทนี้ แต่เธอก็จะถูกประหารชีวิตแล้ว พูน เอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งซอยภูขาแน่นี่ครับพี่น้องเอ้ย อื้อ จะเป็นงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องอื้อ มาเห็ดไข่คือเก่าครับพี่น้องดอกนี้ เอาพี่น้อง งามเป็นงามครับปลานี่ กันบานกับบานไปเลยครับ
แต่ดอกมันบานนะ
เอาเลยครับพี่น้อง <laughs> โค้งกันคนละครึ่งเด้อพี่น้องนี่ ดอกที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง สวยๆเลยโอ้ยอ่อนซ้อน โอ้ยพี่น้อง คืองามบาดตาบาดใจแท้ครับพี่น้อง ทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ สวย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 ครับโอ้ผมผมผมดอกนึงครับ อยู่เหงาใหม่เลย
สามดอก
สามดอกครับพี่น้อง ไปครับ ชมต่อครับ พี่น้อง หอตะนางเปิงเซิงเด้อครับวันนี้ครับ สองดอกครับพี่น้อง
สองดอก
แสงไฟเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำปลา อยู่ในป่าเด้อครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อครับ สายไฟเด้อครับ <laughs> อีหยังก็บ่ร้อนครับผมว่านี่แม่ขันอยู่เข้ามาได้นี่ <laughs> พูดครับ <laughs> ม่วนม่วนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้เฮ็ดกระสร้างหรอกครับแต่ว่ามันม่วน <laughs> ประมาณสองทีมฟุตบอลอยู่ดอกครับอยู่ในนี่ <laughs> เบิ่งเสียงไฟเอาโลดครับพี่น้อง ปีดพี่น้อง สวยๆงามๆครับ เอ้ยพี่น้อง ดอกนี่แหม่ดอกนี่แหม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สมังงามทีเนาะ ป่านนางเอก ปีดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยดอกนี้แหม่ โอ้ยยกให้เป็นพระเอกครับ ปื๊ดพี่น้องดอกนี้ครับพ่อดอกนี้ครับพี่น้อง อึดอึดอึด มาหมองใหญ่หมอง ไม่มีแต่ดอกงามครับพี่น้อง ใหญ่ส้นไม่มีแต่ดอกน้ำตุ่ม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เรื่องมันเฮ็ดไข่ดอกตุ่มแล้วครับ สวยๆครับ ขาวดินครับพี่น้อง ขาวดินก็เอานะครับกินได้อร่อยด้วย สองดอกครับพี่น้อง ครับ ใหญ่ส้นไหมพ่อได้เก็บอยู่ครับ ไปส้นวังหันโอ้ยพี่น้องเลย <laughs> มามันเมาบุญบังไฟครับ <laughs> ต้องรีบลบฉากครับ
เอาเสียม
โอ้โหสวยครับพี่น้อง นี่ ขาดพี่น้องเห็นบ่ครับดอกนี่ เห็นบ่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 พี่น้อง สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปาดพี่น้องมางามโพดงามโพดแท้ครับ อื งาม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  ขึ้นมาโซนนี้มีแต่เห็ดงามเนาะมีแต่ดอกตูมเนาะ ไปโซนล่างเป็นแต่เห็ดบานครับ ปื๊ดอปฏิโทปฏิถังพี่น้องเอ้ยจะมันมีแต่ดอกงามๆครับ โอ้ยอันซ้อนได้อีพ่ออีเมียข่อยเลย พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเขียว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  สวยเด้อครับพี่น้อง
คนไปเห็ดก้อยคนไป
ครับ ลองเห็ดกอครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้องสองดอกสองดอก นี่โอ้ย
หยุด
หยุด <laughs> หยาดกันแล้วนะครับ เกิดการแย่งชิงกันแล้วนะครับ
อืมโผล่ขี้ดินขึ้นมานั่น
ครับ สวยงามสวยงามน้องเห็ดอยู่ไสครับพี่น้อง เปิดครับเปิด <laughs> โอ้ยบินไปละบินไปหลายเติบแล้วครับ ครับพี่น้อง สวยๆครับ ปื๊ดพี่น้องเห็นบ่ครับผมครับ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นน้ำผมบ่ครับนี่ ปื๊ดครับพี่น้อง กำลังดันขึ้นมาเด้อครับ ดันขึ้นมา นี่ครับ ดันลงมาบานแล้วครับพี่น้อง ครับดอกนี่ นี่ก็งามครับพี่น้อง ไปปีกเอิ่นทางพุ่นแล้วครับ ทางเดี๋ยวน้องอยู่ไกลกันบ่น้องบัน อยู่ซ้าย ไปหาไม่ปีกกันครับ อุ้ย ระหว่างทางครับพี่น้อง ระหว่างทาง นี่ นี่ครับ สุดยอด ครับเดี๋ยวไปหาแม่ปีกกันครับ ครับดอกนั้นครับ
โอ้ขาเนี่ยโอ้
โอ้ขาใหญ่ครับ
สวยสวยสวย
ชุดยอดชุดยอด ตรงนี้แหละครับไผสิเห็นเนาะครับนอกจากผม <laughs> ดีดีบ่ ดีดีก็หาเห็นคือเก่าบุ้ยงาม ปุ๊บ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  ปึ๊ด พี่น้องเอ้ย พูน โอ้ยพี่น้อง จะเป็นลม นี่ตัวดอกงามๆครับขึ้นมานี่ โอ้ยสวยสวยสวย ส่งเข้าประกวดเลยครับ พี่น้อง อันนี้ เห็ดนี่ครับเห็ดอ่าขี้เถ้าครับ ครับเสียงไม่ปิกอันนี้แล้ว ได้เห็นแล้วไม่ปิกพุ่น พุ่นครับ พี่น้องเมืองนี่แหละนั่นเบืองครับพี่น้อง นี่จูมนึงอยู่ใกล้ๆนี่ นี่
โอ้ย
อุ้ยสองจูมครับพี่น้อง สองจูมครับ
อยู่ในขายาวดิ
เกิด เกิดการแย่งกันขึ้นแล้วครับพี่น้อง
อืม
ปืด
ขา
ครับ โอเค พี่ครับมาพี่บ้าน เบิงมาเบิง เบิงเบิงเบิง
นี่ ใครจะเป็นคนตั้งไว้ให้
เออปานตั้งไว้เนาะ มันไม่ขีดินติด ครับพี่น้องชมต่อครับ ปีดพี่น้อง นี่ ว้าย
คนเมียโทรหาหมาน
สวยจังเลยครับสวยจังเลย อยู่กลางทางเลยครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาสงสัยสิเตะ ปาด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  ปาดพี่น้องปาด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  อืด พี่น้อง สิไปผมปาดให้มันงามครับมันงามมันงาม ผมครับ งามงามงาม พี่น้องเห็นไหมครับขาวขาว ซื้อแสงไฟ หาเห็ดกลางคืนมันหาง่ายกว่ากลางเว้นเด้อครับ กลางเว้นหายากครับ ครับ กลางคืนมันสิถือแสงไฟขาวแมบมาหมดครับ อันนี้เห็ดขาวดินครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่ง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 นี่ ไข่มันกลางเว้นบ่เห็นนะครับนี่ สวยครับ ปาดครับเห็ดปีกเห็ดปีกพ่อครับสองดอกครับ เฮ้ยพี่น้องอืม มันกำลังขึ้น
การคนละครึ่งทั้งสองดอกเลย
อืม ถือกินครับถือกิน
กินขาอยู่
ครับกินขาครับ ยูทูบเบอร์หลายคนก็เปลี่ยนจากคนอีสานมาเป็นคนไต้เลยเด้อครับ จังผมเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นคนไต้ครับ แต่กี้เป็นคนอีสานหากินกลางเว้นครับ เดี๋ยวนี้เป็นคนไต้ต้องหากินกลางคืนครับ แต่สันบ่ทันครับเพราะว่าส่วนใหญ่ คนไต้หลายหลายครับ ไต่เห็ดนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้ากลางเว้นบ่เห็นนะครับนี่ขาวๆจังสิ กลางคืนมันแมบหรอครับ อุ้ยเขากำลังกินพอดีเลยครับนี่แหละตัวเจาะ เจาะใส่เห็ด อืม ครับ อืมพี่น้องเลย สมงามที่จุ่มนี่ ครับ วันนี้ก็มากับตะเพ่งสายลอยนะครับครับ <laughs> มานำกันครับพี่น้อง เป็นคนไต้เลยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะจากอีสานเป็นไต้แล้วครับ ตอนนี้ <laughs> พอแล้วครับ
งาม
แต่เพียงพอแล้วครับพู
ไม่ไม่ไม่ครับตกไว้
พูพูพู
งามเลยครับผม
เห็นบ่
ขาอ้วนครับ
เออครับ ครับพี่น้อง อ๋อขาใหญ่ๆเลยครับ ขาสั่นแต่ขาใหญ่เด้อครับนี่ ปัดปัดปัดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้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 ง เบิ้งครับเบิ้งครับ ปื๊ดพี่น้อง สุดยอดเลยครับตรงนี้ อย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องงามงาม สวยๆเลยครับ ครับสำรวจกันป้าแล้วครับอันนี้
อุ้ยดูได้มาแล้วกินน้ำ
เมื่อบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องวันนี้ นี่คือผลงานสำหรับเพื่อนนี่เด้อครับนี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นเห็ดไข่ดอกตูมเขาได้ส่วนบนครับ ดอกบานเนี่ยสิได้อยู่ส่วนล่างนะครับพี่น้อง เมื่อนี้บ่ได้งัดทั้งงัดนะครับ <laughs> เห็ดปวกบ่มีงัดเลยครับ ตานี่แหนมหาแต่เห็ดปวกนะครับแต่ว่าก็บ่พอครับส่วนใหญ่เป็นเห็ดไข่เห็ดกอครับพี่น้อง เป็นเห็ดไข่กับเห็ดกอนะครับ ผลงานก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง วันนี้มาความครับตาเพ่งสายล้อครับ ครับ
ครับเอาไปน้องกลับบ้านแล้วครับ
ครับ ครับลากลับบ้านนะครับพี่น้องมานี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้จานดงจานดงผ้าเลาะในเด้อพี่น้อง <laughs> มันไฟก็ได้ แย่งมาทางนี้จังหน่อยหน่อยเห็นหน้าผมเนี่ย <laughs> เออครับเอาผมจะปิดไฟผมเออนั่นล่ะ ครับฝากกดติดตามช่องจานดงผ้าเลาะในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปก่อนครับพี่น้อง